เศษ 95/2565 Magical Explorer เซียนเกมตัวฉกาจจุติมาผงาดในเกมจีบสาว เล่ม 4 แรงบีโคสุเกะที่สามารถสอบได้อันดับหนึ่งของชั้นปีเขาได้เข้าร่วมกับคณะกรรมการทั้งสามนอกจากนี้ยุยกะ น้องสาวของอิโอริที่ได้ย้ายโรงเรียนเข้ามาก็ได้เข้ามาสนิทกับเขา โดยมีวัตถุประสงค์ที่แอบแฝงไว้ และการปรากฏตัวของน้องสาวของเบนิโตที่เป็นบาคอน เนื้อเรื่องในเล่มนี้คล้ายๆกับว่า เป็นการเอาเรื่องราวของลูดี้มาวนซ้ำอีกรอบหนึ่ง จึงทำให้ไม่มีอะไรตื่นเต้นมากมายนัก หลักๆเหมือนเป็นการเปิดยังตัวละครใหม่อีกสองตัวที่เข้ามาที่มีบทบาทมากกว่าราวกับว่า เล่มนี้เป็นเพียงการพักเรื่องราวหนักๆก่อนที่อาจจะมีบทที่สำคัญสำคัญในเล่มต่อไป แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือความสนุกในฉากเอสกับไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นัก จึงทำให้จุดเด่นและจุดขายของเรื่องนี้หมดความน่าสนใจลงไปโดยสิ้นเชิง เรียกได้ว่าอ่านได้เรื่อยๆไม่น่าเบื่อครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป ทาคิโอโตะโคสุเกะ พระเอกที่หลุดเข้ามาในโลกเกมจีบสาว ที่สามารถพิชิตดันเจียนสึคุโยมิชั้นที่ 40 ได้ในการเข้าครั้งแรกจึงทำให้ได้เมล็ดพันธุ์แห่งศักยภาพ 5 เมล็ดมาเขาจึงไปหายังนานามิเมดเผ่าเทพธิดา และมอบยังเมล็ดพันธุ์แห่งศักยภาพให้กับเธอเป็นคนแรก ก่อนที่โคสุเกะกับนานามิจะทานข้าวไปแล้วปรึกษากันว่าจะมอบให้กับลูดี้ ลูดิวีนมารีอองเดอลาเทรฟิล องค์หญิงเอล หนึ่งในนางเอกหลักของเกม นางเอกของเรื่อง และมิซุโมริยูคิเนะรุ่นพี่ปี 2 รองประธานคณะผู้คุมกฎเป็นคนต่อไป แต่ยังลังเลว่าเมล็ดสุดท้ายจะมอบให้ใครระหว่างฮานามุระฮัตสึมิ อาจารย์ พี่สาวบุญธรรม หรือคลาริส องครักษ์ของลูดี้ บี โคสุเกะ จึงตัดสินใจไปปรึกษากับฮานามุระ มาริโนะแม่มดแห่งสึคุโยมิ ครูใหญ่ แม่เลี้ยง ที่เขายังไม่กะจะมอบให้ เพราะจะมอบให้เมื่อได้เมล็ดพันธุ์แห่งศักยภาพเพิ่มในภายหลัง มาริโนะจึงบอกให้มอบให้กับคลาริสจะดีกว่า เพราะตัวฮัตสึมิไม่สนใจยังความเก่งกาจ และฮัตสึมิเองก็เก่งอยู่แล้วแม้แต่ทุกคนจะร่วมมือกันก็ไม่สามารถต่อสู้กับเธอได้ โคสุเกะจึงได้เอาเมล็ดพันธุ์แห่งศักยภาพไปมอบให้ยังลูดี้กับยูคิเนะตอบแทนเครื่องรางที่พวกเธอมอบให้ จึงสร้างความยินดีและประทับใจให้กับเธอทั้งสองคนผลจากการที่โคสุเกะสามารถเคลียร์ดันเจียน จึงทำให้เขาได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งของนักเรียนชั้นปีที่หนึ่งเป็นผลทำให้เขาได้รับการเชิญชวนจากคณะกรรมการทั้งสามของโรงเรียนให้เข้าร่วมซึ่งโคสุเกะก็ได้เข้าร่วมกับคณะพิธีการที่มีเบนิโต้เป็นผู้นำและมีชิองเป็นรองผู้นำซึ่งจริงๆแล้วคณะกรรมการทั้งสามของโรงเรียนที่มีหน้าฉากเหมือนกับจะทะเลาะกันแต่ลับหลังแล้วกับร่วมมือกันเพื่อจะส่งเสริมให้นักเรียนมีความแข็งแกร่งขึ้นที่คนทั่วไปไม่ทราบ จะมีเพียงแค่คนที่เกี่ยวข้องเท่านั้นที่รู้ เช่นไอวี่ที่เป็นบรรณาธิการชมรมหนังสือพิมพ์ ซึ่งคณะพิธีการจะรับหน้าที่เป็นตัวแทนรับความเกลียดชังของเหล่านักเรียนที่อยากเอาชนะ โดยมีคติคือ เป้าหมายและศัตรูเก่า โคสุเกะได้เล่าถึงเบื้องหลังของคณะกรรมการทั้งสามให้กับลูดี้ฟังในระหว่างไปทานราเมงกัน ก่อนที่ลูดี้จะได้รับการเชิญจากสเตฟ นักบุญหญิง ผู้บังคับบัญชาคณะผู้คุมกฎ และยูคิเนะให้เข้าร่วมกับคณะคุมกฎด้วย มีหน้าที่ควบคุมดูแลต่อระเบียบต่างๆ โดยมีคติคือ เป้าหมายและต้นแบบ ส่วนฮิจิริ อิโอริ พระเอกของเกม ก็ได้รับการเชิญชวนจากโมนิก้า ประธานคณะกรรมการนักเรียน หนึ่งในนางเอกหลักของเกม ที่มีฟรานเป็นรองประธานให้เข้าร่วมคณะกรรมการนักเรียนด้วย เพราะเห็นถึงความสามารถของเขา เมื่อข่าวการเข้าเป็นคณะพิธีการของโคสุเกะประกาศออกมาพร้อมทั้งเรื่องที่เขาเป็นบุตรบุญธรรมของมาริโนะจึงทำให้มีคนทั้งตกใจอิจฉาและไม่พอใจเขาเพิ่มขึ้นแต่ทั้งยุยกะ น้องสาวบุญธรรมของอิโอริ หนึ่งในนางเอกหลักของเกม และเจ้าส้ม เพื่อนพระเอกยังคงสนิทสนมกับเขาเช่นเดิมต่อมานานามิได้เอาลู่วิ่งออกมาให้กับทุกคนดู ซึ่งในระหว่างที่ทดสอบเธอก็ได้โชว์ยังฟังก์ชันพิเศษ ลมศักดิ์สิทธิ์ที่จะมีลมพัดจากด้านล่างในระหว่างวิ่ง นานามิจึงแนะนำให้เวลาใช้งานให้ทุกคนใส่กระโปรง ก่อนที่ลู่วิ่งอันนี้จะถูกทิ้งไว้ในห้องนั่งเล่น แต่โคสุเกะที่สังเกตได้ถึงยุยกะที่เพิ่งย้ายโรงเรียนมากลางคัน ได้มาทำตัวสนิทสนมกับเขาเป็นพิเศษ เธอได้เข้ามาคุยกับเขาที่ห้องสมุดและได้พบกับซากุระรุอาที่เป็นบรรณารักษ์เอากาแฟมาเสิร์ฟให้ โคสุเกะที่ทราบว่าเธอมีปัญหาบางอย่างจึงได้บอกกับเธอว่าถ้ามีอะไรก็ให้มาขอความช่วยเหลือกับเขาได้ ยุยกะจึงได้ชวนโคสุเกะไปยังบ้านฮานามุระพร้อมทั้งเล่าถึงปัญหาของเธอคือมีสตอเกอร์แอบตามอยู่ แต่มาริโนะได้บอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรให้ขอให้โคสุเกะช่วยเหลือเธอจึงพยายามเข้ามาสนิทกับเขาซึ่งโคสุเกะก็ตอบรับกลับไปและบอกจะช่วยเหลือก่อนที่ยุยกะจะไปทดสอบยังลู่วิ่งที่ทิ้งไว้ในห้องนั่งเล่น ทำให้เธอเจอทั้งสายลมที่พัดมาจากด้านล่างสายลมที่คมกริบกรีดจนเสื้อผ้าให้ขาดออกและแม้กระทั่งกลิ่นกระตุ้นที่ปล่อยออกมาจากโคสุเกะที่กดปุ่มต่างๆเพื่อพยายามหยุดเครื่องก่อนที่ยุยกะจะวิ่งจนครบเป้าหมายได้ โคสุเกะจึงได้นัดที่จะไปเลี้ยงอาหารเป็นการไถ่โทษแทนวันต่อมาเมื่อถึงเวลานัดแต่ยุยกะยังไม่มาอีกทั้งบริเวณใกล้เคียงกับมีดันเจี้ยนเกิดขึ้น โคสุเกะที่เดาได้จึงรีบไปขอยังความช่วยเหลือจากเบนิโตและชิองทันทีก่อนที่จะบุกเข้าไปในดันเจี้ยนห้องสมุดเพื่อช่วยเหลือยังยุยกะโดยเบนิโตช่วยรับมือกับไททันที่เป็นรองบอสที่เก่งกาจให้ และชิองก็จัดการใช้เวทมันจูชาเกะพลับพลึงสีแดงจัดการกับพวกงูที่บินออกมามากมายเปิดทางให้กับเขามุ่งหน้าต่อไปช่วยเหลือยังยุยกะได้ด้านยุยกะที่ถูกพาตัวมาโดยเดมอนเพราะเธอสามารถใช้เวทศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่เดมอนตัวนั้นกลับโดนสไลด์ที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้หรือศิลามารจัดการอย่างง่ายดายก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาจัดการกับยุยกะจึงทำเอายุยกะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ถึงกับหมดหวังนั่งรอความตายก่อนที่โคสุเกะจะปรากฏตัวมาช่วยโคสุเกะได้บอกถึงจุดอ่อนของศิลามารว่าถ้ามันแปลงร่างเป็นธาตุไหนจะมีจุดอ่อนอยู่ที่ธาตุตรงข้ามเช่นถ้าเป็นกิ้งก่าไฟให้โจมตีด้วยธาตุน้ำ ถ้าเป็นสไลด์น้ำให้โจมตีด้วยธาตุลมถ้าเป็นหมาป่าลมให้โจมตีด้วยธาตุดินถ้าเป็นโกเลมดินให้โจมตีด้วยธาตุไฟเป็นต้น ยุยกะจึงใช้เวทช่วยโจมตีและสนับสนุนยังโคสุเกะก่อนที่สุดท้ายศิลามารจะเปลี่ยนเป็นเดมอนที่มีจุดอ่อนทุกธาตุแต่จะเพิ่มพลังโจมตีจนทั้งคู่สามารถเอาชนะได้ท่ามกลางเบนิโตและชิองที่จ้องมองด้วยความพอใจ หลังจบการต่อสู้โคสุเกะได้พายุยกะไปนั่งทานอาหารและนั่งพูดคุยกัน ยุยกะที่ซึ้งใจได้บอกว่าถ้าหากโคสุเกะต้องการความช่วยเหลือครั้งต่อไปเธอจะเป็นพลังให้กับเขาเอง แต่กับมีหญิงสาวผมหลอดหรือแกบบี้ แกบรีเอลล่า อีวานเจลิสตา น้องสาวของเบนิโต ปรากฏตัวออกมาด้วยความไม่พอใจที่โคสุเกะได้อันดับหนึ่งของชั้นปีโดยที่ไม่ใช่เธอและได้เข้าคณะพิธีการแทนเธอ จึงมาท้าสู้ก่อนที่จะทะเลาะกับยุยกะที่ปกป้องโคสุเกะแทน ต่อมาโคสุเกะได้ไปพบยังมาริโนะและถามถึงสาเหตุที่มาริโนะได้ช่วยเหลือยุยกะเพราะว่าเธอเป็นผู้ที่มีสายเลือดของนักบุญหญิงรุ่นแรกใช่ไหมต่อมาอิโอริได้มาพบโคสุเกะ เขาได้บอกในอดีตที่ยุยกะเคยโดนลักพาตัวไปและเขาในตอนนั้นไม่สามารถช่วยได้จึงอยากที่จะเก่งขึ้นเหมือนกับนักดาบเวทที่เคยช่วยยุยกะไว้อิโอริที่เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆจึงได้ประกาศกับโคสุเกะว่า คนที่กลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนเวทมนต์แห่งนี้คือฉันคนนี้อิโอริตอนพิเศษ1โคสุเกะที่ไปซื้อของกับนานามิได้พบถึงรุยย่าอาจารย์ที่ติดหนี้มากมายจนเขาต้องช่วยจัดการเรื่องการเงินให้ กำลังจะพยายามซื้อเครื่องซักผ้าที่มีฟังก์ชันเหมือนตู้เย็นอยู่เขาจึงได้ไปห้ามแต่พอฟังว่าจะมีการแถมยังชุดพยาบาลจึงทำเอาโคสุเกะแทบจะเห็นด้วยไปด้วยยังดีที่ได้นานามิช่วยเตือนไว้ จึงจบลงด้วยการที่เขาซื้อชุดพยาบาลกลับไปเท่านั้นตอนพิเศษ2ยูคิเนะฟรานและชิองที่มานั่งทานอาหารกันได้พูดคุยนินทาถึงบรรดาหัวหน้าของเธอที่เหมือนจะปกปิดความลับอะไรบางอย่างอยู่ แต่ก็ค่อยๆเผยออกมาเล็กๆน้อยๆให้พวกเธอรับทราบก่อนที่การพูดคุยนี้จะจบลงโดยการสั่งอาหารมาทานเพิ่มกัน